มาพี่น้อง หม้อน้อยต้องอุ่นใจ แกงหยังเนาะ แกงหน่อไม้พี่น้องมา ใส่ผักกะแยงหอมๆนี่ โอ้ย ใส่ปูนานำพี่น้อง แซ่บๆ ใส่เห็ดละโงกเนี่ย เอามา แซ่บๆ บ่าวบ้านนา ผักแกล้มเป็นใบอันขิงพี่น้อง ใบขิงอ่อนกับผักกาด ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ติบใหญ่ๆ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนครับผม นี่ผมก็บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้พี่น้อง มา แกงหน่อไม้โอลัวเลยนี่ เขียวตุ้ย ใส่ผักกะแยงหอมๆพี่น้องนะ หน่อไม้สดพี่น้อง อยู่ข้างฮั้วข้างสวนนี่ แกงใส่อีปูนาพี่น้องนี่ ปูนาปูสดพี่น้อง หอมๆ ใส่เห็ดละโงกมานำพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดสมปี เห็ดไข่แน่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่า ติบใหญ่ๆพี่น้อง มา แซ่บๆ บ่าวบ้านนา ใส่กับใบขิงอ่อน ผักกะแยง หอมผักกะแยงห่วยๆ ใบขิงอ่อนหอมๆ กินกับแกงหน่อไม้ ปูนา ความมันพี่น้อง ปาด อย่างมันเลย แกะเอิกเนี่ยพี่น้อง มันเป็นมัน เห็ดปวกก็มี มาพี่น้อง ซดนำกัน ปู ผักกาดหน่อย ความงาม ผักสวนครัว ยังมีอะไร เห็ดปวกเนี่ย เห็ดไข่พร้อม แซ่บสุดเท่านั้น ใส่ป่นก็หอมเลยพี่น้อง ใบขิงอ่อน ไม่ว่าอันใส่ต้มกบก็แซ่บ ทราบบ่าวบ้านนาว่า น้ำอีปู บรรยากาศลมว่อยๆ ฝนมันก็หยุดตก บางวันตกพี่น้อง หัวลมกำลังออก ลมเย็นวีวี ปูน้อย เบิ่ง ใส่เบิดโตเลย อย่างมันเลย ปูสดๆ ปูเข้าแงบพี่น้อง เข้าตุ้มเข้าแงบ เพิ่นไปใส่กบอันนี้ อันนี้กับปู <laughs> กบเนี่ยปูนำ เข้าแงบเพิ่น พริกเหรอ เผ็ดขนาด กะปู มันกะปู ข้าวเหนียวแซ่แน่พี่น้อง จังคัก โอ้ย พุ่นน่ะ น้ำมันมันปูดออกมา ปาด สุดยอดเลย แบบแซ่บ กะปูพวกมันยามเกี่ยวข้าวพี่น้อง เอิกแก่นจอกอเลย ขั่วกับตำบักถั่วแต่สิเลิศ กะปูยามนี้ ลาบสิแซ่บอยู่ เพราะว่ามันมันยามเกี่ยวข้าวนะ ลาบปูนาเนาะ คักเป็นหยังดอก งามกะปู เนื้อค้อนทุบ เบิ่งพี่น้อง มีเอิกมันก่อน มันๆอยู่เลยนี่ น้ำมันกะปู เปิด คันจี่นี่แฮงสิคักเลยนี่ แฮงสิหอม ตอนนี้ยังมันขนาด ปั้นเข้ามันเข้าบ่ได้ พี่น้อง เหลืองหุยๆ เปิดพุ้นนะ อย่างมัน บรรยากาศยามเกี่ยวข้าวพี่น้อง มันๆ แซ่บๆ กะปู เปิดไปนะ พริกร้อนจวดเป็นจวด ของแท้โลด แบบแซ่บพี่น้อง แซ่บขนาด แกงหน่อไม้สดใส่ผักกะแยงหอมๆ ใส่อีปูนาแหน่ ใส่เห็ดรวม อันเห็ดละโงก เห็ดปวกแหน่ เห็ดไคพร้อม หอมๆพี่น้อง แซ่บๆ มากับบรรยากาศลมวีๆ โอ้ แซ่บหลาย กินน้ำกับหัวค้างเท่านั้น <laughs> เอา แต่เป็นเมนูแซ่บๆบ้านๆพี่น้อง มาฝากพี่น้องคือเก่า ถ้าพี่น้องมักกินนี่ฝากจักหน่อย ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel เด้อครับผม ขอบพระคุณการรับชม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์มากๆครับผม แต่ว่าวันหน้ากินบ่สุภาพ กินบ่งามครับ ขอโทษขออภัยมันหลายๆ ไปพบกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ